หวัดดี ยามมื้อเช้าพี่น้องมื้อนี้ มาเบิ่งดูว่าทิดอูเฮ็ดอีหยังขอโป๊กโป๊กอยู่ยินตั้งแต่เสียง
มันดูก็เป็นสิล่ะ
คนดูก็เป็นสี่ล่ะทิดอูว่า ทิดอูเฮ็ดแตงก่อไผ่ อันไผ่หยังก็คือนี่ลืม
ไปสร้างมนต์
ไผ่สร้างมนต์ว่าซั่น เพิ่นสิแต่งปีหน้าสิได้
แทง เถาออก
มีหน่อได้หลาย
แทงต้นเถาออกเรื่อยๆเสาร่องผัก
เจะไปเฮ็ดเสาโรงผักว่าซั่นพี่น้อง พ่อใหญ่สีหมอกกับมะยาง เป็นกำลังใจอยู่เพิ่นซุ่มหน่อยๆอยู่ในเฮือนก็อยากออกมาเป็นกำลังใจอยู่แต่ว่าย่านมัน
โดดด้านขา
สิได้โดดสาว่ะ <laughs> ย่านทิดอูได้โดดสา
แนวแรงเลย
เอาเอาเอาลงมาทางไหนเราเนี่ย
มาทางนี้แล้วมันโตนั้นปลายหัก
ต้นข้างๆคือเอาออกโลดมันยังค่อยตัดง่ายภาษามันบ่ลำใหญ่
เอาต้นนี้ออก เอาต้นตรงไว้ก่อน
บ่ดันข้างๆก็ เอาออกอยู่ดอก โอ้อันนี้เอาอันนี้คือเป็นปลายหักสงสัยเฮาหักนอนบ่เหรอ
บ่มันอันมันมันนอนลมพัดมันหักไป
บ่
มันก็เป็นสิ
บ่ นึกว่าเฮาหากินนอมันแล้วแล้วมีตั้งแต่
นอมันแสบแต่เด้อนี่ นอมันแสบคืออย่างนี้นอมันแสบคัดตัวนี่
อัน บ่
เออ มันก็รับมันโหลด
โอ้ยหนีนี่จากเลย โอ้ยของน้ำทิดอูกับโซดากแล้วค่ะมันนั่น เขาไปนั่งทำสุรา <laughs> พยายามปิวแวะๆแล้ว
ตาดอกขันดากใส่ดอก
<laughs> ไม่เห็นหนาเราเห็นแตะดาก
หันหันหลังใส่ไหม หันหลังใส่ไหมเพราะเดี๋ยวหันหน้าไป <laughs> ทางนี้ทางหลัง
<laughs> ทั้งหนาว่าจะขาดทั้งดากขาดแล้ว สีหมอก
ตอนนี้ตอนนี้ปลายหักตอนนี้บ้าหักเลยนะ
บ่
หมดแล้วที่น่าตัวปลายหักนี่
เออตบจับมันหนึ่งคือพอออกรับหน่อยๆ
มันจะล่ำนี่ว่า ตอนนี้ไม่ได้เอานี่มันอยู่ข้างนอกก็
ให้มันนั่งห้างนะพอมันทีนี่นี่ซุ่มรับหน่อยๆที่ที่ไรนี่
เสือนไทยอัน นั่นอยากมาเห็นลำไยก็หนีค่ะมันได้พันแถเด้อ
อืม
มันจะลงปลูกก็เสือแต่กำลังแตกไหนแตกแหนง
บ่สิบ่เคยก่อไผบ้านบอกว่าแตกเนี่ย
บ่อันน้ำยักษ์นี่สิตรงสิคือกัน
บ่
ลำไยสำคัญตัวใหญ่
อืม
เพราะว่ามันน่ะ อันซุมนี้มันเป็นนอปีนี้บ่ปีนี้บ่ได้เอานอไปกินมันเลยสมบูรณ์นี่
อืม
ปีนี้บ่ได้นอไปกิน ซ้ำสิแกงไปเฮ็ดโรงทานนี่นอเดียวก็ล้นหม้อแล้ว
อ่ะ
นอใหญ่หวานเยอะปะ
คุณบ่แม่นเขาเจ้าสิ
พอกินแน่ซั่น
แล่นไปเบิ่งกีฬาบ่นั่นน่ะ
ไปโลดเชิญ
กระเป๋าเต็มหน้าตะแกรงอยู่
สปอนเซอร์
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 กระทิงแดง ต้นนี้ก็ลำแห้งว่ะต้นนี้
ฮะ
ขึ้นไปเทิงๆปลายมันแห้ง
เออบอมันแก่แล้วแล้วมันแก่แล้วแล้วสิเอาออก
นี่นี่บ่ลำนี่แหมนี่นี่ทางซ้ายนี่
บ่ไปครับ
มันเป็นเลี้ยวขึ้นไปเทิงๆปลายมันแห้งเป็นสีน้ำตาล
โอ้ยบ่มีสปอนเซอร์เรียบ่เนาะ
<laughs>
สปอนเซอร์เรียบ่เนาะ คนดูปานนี้มันน่าสิมีสปอนเซอร์เขานะ
สปอนสปอนเซอร์เลียเลียซื้อมาแล้วอิหยังคือจั่งห้อยอ้นต้นอยู่ <laughs>
สปอนเซอร์
สตาร์ตยามใดก็บ่ติดจักเที่ย
จะว่าเอ็นของเกียงสตาร์ทเลียเคียงก็ได้
คันว่าซื้อปั๊มน้ำให้ก็ร้างแล้ว ปั๊มได้สองมื้อหนึ่ง หมาแหนหมดแล้ว อยากไปเบิ่งแต่ฟุตบอลนั่นล่ะ ขาดง่ายบ่น้อเดี๋ยวเบิ่งก็ได้ เอ้า บานาน่าคือยังนอนเอดเลดอยู่หั้นน่ะ
มันน่ารักกล้วยหัก
บานาน่าอิหยังคือจั่งมานอนอยู่หั้น
บางล่ม เอวกิ้วเนาะ
<laughs> บานาน่าแอวกิ่วพี่น้อง
เอวหวาน
นอนเอดเอดเลดอยู่ บานาน่า